สวัสดีครับทุกท่านครับผมก็ผมเนโกชิ รู้จะแนะนำตัวยังไงจริงๆตอนแรกมีแต่พูดแบบเดิมตลอดก็แบบเดิมเหมือนเดิมแล้วกันก็ผมเนโกชิวันนี้ผมจะพยายามพูดให้ชัดขึ้นนะฮะก็ไม่ใกล้หน่อยแล้วก็ <coughs> The Walking Dead Season 2 ที่บอก Season 2 Season 2 ก็ได้ The Walking Dead Season 2 นะฮะกับ episode ที่ 5 หลังจากที่เราเล่น episode ที่ 4 มาแล้ว ใน episode 4 มีอะไรบ้างนะเดี๋ยว ว่าเราเล่าไว้ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าตอนที่ดูจะได้ดูแบบเต็มที่ว่าตอนนี้ผมอยากรู้มากว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเคลเมนไทน์เพราะว่ามีการยิงกันเนาะ <coughs> ก็ ใน part ที่แล้วก็จะเป็นเรื่องราวว่าหลังจากหนีออกมาเสร็จแล้วก็ แล้วเราก็ทำคลอดให้รีเบคก้าไม่ใช่เราทำคลอดปะวะไม่ได้ทำครับรีเบคก้าเขาคลอดของเขาเองแต่เราแค่หาที่แล้วก็ มีซาร่าตายใช่ไหมโอเคมาเล่นกันต่อเลยดีกว่า ระหว่างรอ เราก็จะมาดู ด้วยกันเนาะว่าผ่านนี้ผมขอดูแล้วกันนะ <coughs> ก็เสียงยังแหบอยู่ครับ รู้สึกว่า part ที่แล้วใช้เสียงมากเกินไป <laughs> ว่าจะพูดเสียงดังนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน ว่าเป็นเพราะเสียงดังหรือว่า เป็นหวัด
Previously on The Walking Dead.
ตอนที่แล้วเนี่ย Walking Dead
Killing one in order to save many is part of survival.
I only need a minute.
Should have put you out of your misery right then.
When I look at Kenny now, he seems broken. And broken people get reckless.
Here.
Thanks.
If things start heading south, don't let them drag you down with them.
Drop that now or I'm gonna fucking shoot it. I'll do it. Drop it. Drop it. Don't fucking don't move. I said don't move.
Everybody be cool.
Oh my God.
ก็ประมาณนี้แหละฮะ <laughs> เนื้อเรื่องมันตื่นเต้นเข้มข้นแล้วก็จะเป็นยังไง เขาบอกว่าเกมนี้ถูกดำเนินเรื่องโดยทางเลือกของคุณเอง โอเคฮะ เกิดอะไรขึ้นผมอยากรู้ต่อจังเลยว่าเคลเมนไทน์จะเป็นยังไงอ่ะคนอื่นเหรอ ใช่ไหม ใน episode สุดท้ายฮะ episode ที่ 5 ของ season 2 จบ season กันแล้ว เฮ้ย เคลมไม่ อ๋อ เขาไม่หนีไปหลบไปแล้วนี่เองก็เลยไม่เป็นอะไรครับ โอ้สู้ได้พวกเราสู้ได้นึกว่าโดนล้อมแล้วจะสู้ไม่ได้ แม่ AK ล้อมขนาดนี้ยิงพวกเราไม่ได้นะ
Они застрелили меня!
สู้กันอยู่แล้วก็ เอ้ยเด็กน้อยเราต้องช่วยเด็ก แต่ว่าช่วยมาจะลำบากนะเคม ต้องช่วยเด็กจริงๆใช่ไหมเนี่ยในกระเป๋ามีแต่เนลไฟร์ครับไม่มีลูกกระสุนแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย กระสุนเฉี่ยวหัว ผมไม่ช่วยแม่งแล้ว ผมไม่ช่วย
What are you doing?
ผมไม่ช่วยบอกเลย
Get behind cover!
บอกเลยผมไม่ช่วย
Behind the
ผมไม่ช่วยแน่ๆแม่งขนาดนี้แล้วช่วยชีวิตครับ เพื่อความจำเป็นจริงๆเด็กผมไม่รู้ผมไม่ แต่ ก็เด็กอะครับ
Shit!
แต่ว่าแบบ ลูก ไม่ ลูกแม่งเอาเด็กไหมกูทำไม โอ้ย
Вы первые начали!
Are you okay?
ลูกเป็นไรไหม
You're shot.
Yeah. I'm fine.
คื
Fine, as long as he's safe.
อปัญหาคือเด็กแม่งสร้างปัญหาจริงๆตอน นี้
He got me in the leg, but I
ในแบบ
think it went straight through.
เหตุการณ์ที่มัน
Shit.
แบบนี้ผมว่า
<laughs>
เด็กก็น่าเป็นห่วงอยู่แต่ผมรู้สึก ว่า
Gonna be fine.
ถ้าเราจะเสี่ยงชีวิต เพื่อ
They're gonna be fine.
ผม ไม่เข้าใจเหมือนกัน ลุกก็หัวลงเลยลุก เคนนี่
Нет, отпусти, отпусти меня! You get out here,
โอ้เคนนี่ฉลาดฮะ
or I put a bullet in this kid's head! Shut up! Отпусти меня, прошу! Я должен быть с ней!
Kenny, it's not his fault.
That don't matter!
ฉันไม่สนแล้วตอนนี้
Ending this.
ฉันจะ หยุดการ
Get out here, right fucking now!
ต่อสู้ครั้งนี้ฮะ
Ты замочил Наташу! Ты ублюдок! Он и так в огонь!
รู้สึกว่าพวกนี้มันสนใจด้วยเหรอฮะเฮ้ยซอมบี้ ไม่เคนนี่
Перестань, отпусти меня! Я должен посмотреть, если с ней все в порядке.
เคนนี่ ต้องยิงฮะเป็นซอมบี้แล้ว
Наташа! Наташа!
เคนนี่ไม่โดนยิงฮะ
No! Please!
เฮ้ย ฉันไม่รู้แล้วเว้ยเมื่อกี้แม่งน่ากลัวเกินนะ
Оставлю медленно тебя истекать!
เฮ้ย อะไรอ่ะ เจนอ้าเจน โอ้ดีใจที่เจนมา โอ้เจนมาเลยทีเดียวไม่ใช่เจมมา ไม่ใช่แหละมุกอะไรเนี่ย
Safe to come out.
ออกมาได้แล้ว
I got him.
คนปลอดภัยแต่ว่าเรายิงนาตาชาต่อหน้าอีอาโวอาดู <laughs> ในอาโวฮะไม่เจอ เย็ดเครเจนมาไงอ่ะเจนมาช่วยเราพอดีเลย
Jesus Christ. That was
น้ำมัน
intense.
น้ำมันเข้มข้นมากเจ้มจนทีเดียวเจียวน้ำลายไหล <laughs> คุณเป็นไรไหม
Are you okay?
I think so.
ฉันก็ว่างั้นแหละนะ
I didn't know this man.
ฉันไม่รู้จักคนคนนี้เลย ฉันไม่เคยฆ่าใครมาก่อนด้วย
Didn't deserve it.
โอ้โห เจนไม่เคยฆ่าใครก็ ขอบคุณที่ช่วยนะเจน
You saved us.
โอ๊ยเครื่องบิน
Yeah.
เครื่องบินเองมาถูกเวลาตลอดเวลาที่อัดเกม <laughs> ที่อัดวิดีโอ footage นี่เครื่องบินต้องมา ว่าแต่ลุคเขาโดนยิงขาใช่เหรอ คุณจะไปก็ได้นะ
Still leave, you know. There's nothing holding you here.
ไม่มีอะไรที่หยุดคุณได้หรอกคุณจะไปก็ได้
Let's go.
ไปกันเถอะ รีเบคก้าเขาตายแล้วครับเขาเป็นซอมบี้แล้วเลยโดนเคนนี่ยิงเข้าที่หัว ผมไม่ยิงหรอก ผมกลัวฮะแต่ว่าเหตุการณ์เมื่อกี้คือตอนซอมบี้คลานเข้ามาแบบมันไม่ได้จริงๆเว้ยมันต้องทำเว้ยไม่งั้นก็แย่
How did this happen?
แล้วอะอาโวหายไปไหน
Just like that.
Don't you go blaming yourself, Kenny.
เคนนี่ไม่ใช่เพราะเธอหรอกนะ
You had to.
เคนนี่ทำถูกแล้วเพื่อปกป้องเด็ก เขาบอกว่ารีเบคก้าเสียเลือดมากฮะ
You know, we could have done better by her.
She was just too far gone.
She's with Alvin
เขาไปอยู่กับอาวินแล้วล่ะ ยีดดิพูดผิดเกมมันไทยพูดน่ารักจังเบย
We'll take care of your
ต้องห่วงเบคก้า เราจะดูแลลูกเอง อาโวตูดอาโวโดนแน่
You piece of shit!
เอออุ้ยเฮ้ยอย่าไปทุบหัวมันดิ
Stop!
Guys,
Get off me!
Come on! It's over, man.
จบแล้ว
He ain't a threat to us.
How can you say that?
ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
Get out of the way!
Whoa! What are you doing?
I'm doing the same thing this asshole tried to do to us!
It doesn't have to go down like that.
Kenny, his sister
พี่สาวของเขาตาย
He's lost enough already.
เขาเสียอะไรมากแล้ว อย่าทำแบบนี้เลย
There is house, food. Please. Please, I can take you.
มีบ้าน มีอาหาร ฉันพาไปได้
It's true. We have place.
เรามีบ้าน
Not far.
เรามีอาหารด้วย
Food.
See? He wants to help.
เขาอยากจะช่วย
Don't be stupid.
ช่วยบ้าอะไร ก็เราเพิ่งยิงพวกไปเมื่อกี้ มันจะช่วยอยู่เหรอ ใช่ไหม
I not want to see more people dead.
ฉันไม่อยากเห็นคนตายมามากกว่านี้แล้ว ก็หลับตาฉันจะช่วยเอง
Off.
If he's telling the truth, it could save all of us.
And if it's a trap, we'll all be dead.
ไม่ใช่สิ่งที่เด็กต้องตัดสินใจฮะนี่ไม่ พูด
It's worth the risk to check this place out.
เราควรจะลองเช็คดูนะ
Trust him, don't trust him.
เชื่อเขาเถอะ
It doesn't matter.
เอ้ยไม่ รู้เชื่อหรือไม่เชื่อแต่เราก็ต้อง
We should go anyway.
ทำ
We just need to be careful.
เราก็แค่ต้อง
It can't be far from here.
ระวัง อาจจะไม่ไกลจากนี่
You stay out of this. You're the reason these fuckers came after us in the first place.
Don't try and pin this on me.
Lay off, Kenny. She just helped us.
Don't blame her for what these people did.
Think about the baby, Kenny.
คิดถึงเด็กสิเคน นี่
If there's supplies, we need.
มีอาหารนะ
We ain't gonna last much longer without more food.
เราจะเอานม ที่ไหนให้เด็กกิน
We gotta take a chance.
เด็กมันกินปลากระป๋อง ไม่ได้
Unless someone's got a better plan.
เด็กกินถั่วกระป๋องได้ที่ไหนหรอ เจ็มจนเลยทีเดียวเชียวเมื่อกี้
We got something to tie this shitbird up.
Yeah.
เราต้องหาอะไรมามัดไอ้นี่ไว้ ไอ้ขี้นก
Follow me, I take you.
<laughs> ชิดเบิร์ด
Just give me a reason.
Yeah, man, he gets it.
ว่าแต่ลุกโดนยิงทำไมเดินตัวปิวงั้นนะ <laughs> เดินยิงขานะเว้ย ก็เท่าที่สังเกตคราวที่แล้วเสียงผมก็ก้องก้องนะ แต่อันนี้ part ก้องก้อง part ก้องก้องเนี่ย <laughs> แล้วไงลูกเขาเจ็บขาอยู่ ใครแบกออไมค์นะครับไมค์ โอ้เรารอดไปได้ตอนแรกผมนึกว่า
Look,
จะโดนยิงกันหมด
I know you're probably pissed about me leaving.
ฉันรู้นะว่าเธอ อาจจะ
When I heard the gunshots, I
รู้สึกแย่ที่ฉันหนีไป
knew it was a mistake.
แต่ว่าพอได้ยินเสียง ปืนฉันก็เลย
If it helps, the thing I normally do is walk away for good, but I didn't.
กลับมาช่วย
Despite what my instincts are telling me,
ก็ ไม่เป็นไรนี่ ฉันดีใจที่คุณกลับมาไม่ต้องพูด
despite
แล้ว
everything I've seen.
I'm not
<laughs> ฉันไม่ได้โกรธ
pissed.
หรอกนะ
I'm glad you're back.
ฉันดีใจ ที่กลับมานะ
I didn't want you to go in the first place.
ฉันไม่ได้อยากให้ไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
Thanks. That's good. Because you're probably 90% of the reason I came back.
เยนบอกว่าเราเป็น 90% ที่ทำให้คิดอยากจะกลับมา
And it'd probably get pretty annoying if you hated me the whole time.
เอ้ย เขินเจน
I wouldn't want it to be annoying.
No, that would suck. I'm gonna try to make this work.
<laughs> เจน น่ารักเอ๊ะเกมไทยก็น่ารัก พี่สาวน้องสาวจริงๆ เชียวบุย
All I can do is promise you I won't abandon you again.
อ๋อ ฉันจะ ทำที่ฉันจะทำคือ
Which, to be fair, I've never done before.
ฉันจะสัญญากับเธอนะว่าฉันจะไม่ทิ้งไปอีก เย้
Even though I probably should have.
น่ารัก อ้าเขิน
A few times now.
พอแล้ว
You don't gotta point the gun at him the whole time.
<laughs> เขินมาแล้ว
You forget what we just went through?
He ain't going anywhere, Kenny.
เขินมาแล้ว วันนี้ก็ทะเลาะกันต่อ ไปฮะ
No need to get your arm all sore.
I'm worried about Kenny.
ไม่ต้องห่วงเคนนี่หรอกนะ
He's
เ
in a dark place. We gotta keep an eye on him.
ขาอยู่ในมุมมืดไป เรียบร้อยแล้วล่ะ เราต้องจับตาดูเขาไว้แหละ
Everything he's been through. But he's lost.
ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน
Yeah, I've noticed that too.
ก็คือตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าเคนนี่แบบมันเข้าสู่แบบ dark mode อะเป็น
You're the only one that he trusts.
ถ้าเกิดมีหน้ากากนี่มันเปลี่ยนเป็
That he really trusts.
นดาร์ธเวเดอร์ได้
That means you're the one that's gonna have to pull him back.
เลยอะแบบมันเสียทุก อย่างมาเยอะแล้วอะฮะจนมาถึงตอน นี้
He's counting on you. If we're really going to make this work.
ฉันจะพยายามนะฮะ
I'll do my best.
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าในกลุ่มนี้มีที่มั่นใจอยู่แค่2คนคือเจนกับเคเวน ไทน์เท่านั้นเอง
Come on, slowpokes.
คือผมรู้สึกจริงๆนะ เอาตามคนเล่นเลยรู้สึกว่าที่คุยได้รู้เรื่องมีแค่2คน เอ้ยก็มีคนเดียวคือเจนนะ เพราะว่าผมเป็นเคเวนไทน์ใช่ไหม ผมไม่ใช่ผม <laughs> ก็บอกหนูสิคะ หนูเป็นเคเวนไทน์นะฮะ <laughs> ก็ถ้าในกลุ่มผมเชื่อใจเจนที่สุดแล้วตอนนี้ เพราะว่าดูเหมือนทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกับคนอื่นในเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะ แต่ว่าเจนนี่ทำให้ผมรู้สึกเชื่อมากเป็นพิเศษเลย จริงๆตอนเริ่มก็เชื่อเคนนี่นะ แต่ว่าดูไปดูมาเคนนี่มัน
Wait up! Wait.
ค่อนข้างจะแบบ
We need to stop.
dark mode จริงๆอะ
No, I'm fine.
ฉันโอ เค
I just need a second. Sorry, I just put more weight on it than I should have.
All right, wait there.
พักตรงนั้น
Hey, what I say? When I tell you something, you fucking listen, you understand?
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นมันอาจจะเหม่อก็ได้เคนนี่
Ken, come on! There's no need for that!
เคนนี่ต้องทำ อย่างนั้นนะ
He's getting what he deserves. I'm fucking talking to you.
Kenny!
เคนนี่เขาเข้าใจอยู่หรอกนะ
He understands.
Just fucking stay put.
อยู่นิ่งๆนะ stay put นะ
I'm gonna have a word with Kenny.
ผมไม่
He doesn't have to
มั่นใจนะมันแปลว่าอะไรแต่น่าจะแปล ว่าอยู่นิ่งๆ
Kid's been through enough. You all right here?
Yeah. Go on and talk to him. I got Clem if I need anything.
Okay.
Here, just take the baby.
ช่วยดูเด็กให้หน่อยนะ ดูเด็ก
Okay.
<laughs> เอาไปละ รู้สึกว่า part นี้จะตื่นเต้นและสนุก โอ้ โดนยิงขา
What is it with you guys?
พวกคุณ เป็นอะไร
What do you mean?
Every man I've known is always trying to let each other know how tough they are. Put 'em in their
อ๋อเขาถามว่าทำไมพวกผู้ชายต้องทำตัวแบบว่าทำตัว
place. Bunch of dominant
เข้ม แข็งทำตัวเก่งกัน
alpha male horse shit.
ตลอดด้วย ฉันไม่เห็น รู้เข้าใจ
It all ends the same way.
เลย จริงๆไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น
But don't look at me.
ผู้ชายเป็น อย่างนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ย
I ain't that guy.
Oh, that ain't true. You get in your fair share of pissing matches too.
ฉันก็ เห็นรู้สึกอย่างนั้นเหมือน
I feel the same too.
กันนะ
I don't know why it has to be that way.
ไม่รู้ เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะทำไม
It just is.
ผู้ชายต้อง
Get two of them in a room, and it's just a matter of time before they're challenging each other to something.
ถ้าเกิดเอาไปอยู่ผู้ชายไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มันต้องทะเลาะกันอย่าง
Yeah.
แน่นอน เนี่ย
Suppose I've been in enough spitting contests to agree with you.
ฉันไม่เถียงหรอกนะ
Guess it took a woman to talk some sense into him. Looks like Jane broke it up.
Keep pressure on it, okay? I'm gonna go fetch some bandages.
กดไว้นะ มันจะไป <coughs> เก็บผ้า <coughs> ไป หาผ้ามา
Hey, Bonnie.
บอนนี่ บอนนี่
Yeah?
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
For what?
โทษอะไร ขอโทษอะไรครับ <laughs> ขอโทษอะไรล่ะ
I'll be right back.
คิดบอนนี่ไม่เข้าใจ ลูกสกวยอุ๊ เอาบอกให้กดไว้ไงเคลม คุณดูเหมือนปู ปู <laughs> คุณดู เหมือนปู
You look like crap.
<laughs> ไม่ใช่ปูนี่ครับเป็นตัวบีอะมันครับ
<laughs> Ow.
อันนี้มันเป็นตัวพี
Don't make me laugh, all right? It hurts when I laugh.
<laughs> ไม่ใช่ปูนะฮะ ขอย้ำไม่ใช่ปู <laughs> เราต้องกดแผลอีกนานไหมฮะ โอ้ นั่งเงียบก็รู้สึกนาน เหมือนกัน
How did we get here?
เราเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เราเดินมานี่ไง เฮ้เขาต้องพูดแบบมีความในฮะ
Try not to think about it.
ก็ไม่ค่อยอยากจะคิดถึงมันเท่าไหร่หรอกนะ
Sitting in the snow, leaned up against a tree,
นั่งอยู่ในหิมะ
bullet in my leg.
มีกระสุนอยู่ใน
But alive.
ขาแต่ว่าฉันมีชีวิต
When so many of my friends are dead
แล้วก็มีเพื่อนหลายคนที่ตาย
for no good reason,
โดยไม่มีเหตุผลที่ดีเลย
and I couldn't do anything to stop.
ฉันหยุดอะไรไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้เลย
Everyone we set out with just gone. Nick, Pete, Alvin and Becca,
คนที่เราอยู่ด้วยตั้งแต่แรกอะตายหมดเลย
Carlos, Sarah, and for what?
You can't blame yourself.
มันไม่ใช่ความผิดของคุณ หรอกนะ
It wasn't your fault.
No, not completely.
ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด เพราะ ว่าอาจ
I could have done more, and that ain't up for debate.
จะเป็นความผิดของเรา บ้าง
I know it in my bones, and I gotta live with it.
อ๋อฉันจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในตัวฉันแล้ว
All right, this should work.
ฉันก็จะ จำไว้
That's perfect.
กระสุนไม่เอาออก เอาออกไม่ได้หรอกมั้ง
What'd I miss?
ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า
Hmm? Nothing much. You know, complaining mostly.
เราก็ต้องบอกไปฮะ ว่า
Guess how far this place is.
ลูกคุณก็บอกพยายามบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
To get off this leg sooner than later.
บอกรู้สึก แย่
Luke's feeling bad about what happened.
What?
เค็ม
Really?
But it's not your fault.
เค็ม มันไม่ใช่ความ ผิดของคุณไง
Bad things happen and we can't control it all the time.
ฉันก็เลยต้องพูดอ่ะ
She's right. You don't go blaming yourself for this.
อย่าโทษตัวเองเลย นะ
All right. Can we drop it?
พอเถอะไม่ต้องพูดเรื่องนี้ได้ไหม <laughs> เฮ้ยเราเป็นเด็กเราไม่รู้
I'm fine.
เอ้า
Thanks a lot.
ขอบคุณมาก แล้วลูกทำไมทำอย่างนี้กับเรา
Hey, Clem, go over and see if you can change the bandages on Kenny's wound.
เคล มไปดู ไปเปลี่ยนผ้าพันแผลให้กับเคนนี่ หน่อยสิ
I offered, but I don't think he was comfortable with me doing it.
เขาคงไม่ยอมให้ฉันทำเท่าไหร่ หรอกนะ
But you know him better than I do. Maybe he'll let you do it.
I don't know if he'll let me.
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะยอมให้ฉันทำหรือ
He may not,
เปล่า อ่ะ
but you ought to try.
ไปเปลี่ยนผ้าพันแผลให้กับ
That's gonna sting, but only for a second.
มันจะปวดมากเลยนะแต่ว่า
It's gonna clean it.
แค่แป๊บเดียว
Oh, I know what it does. It's gonna suck.
It's gotta get done.
ตาเคนนี่อย่าบอกนะว่าเอายานี้หยอดลงไปในตา ตาบอดด้วย จริงอาจจะบอดอยู่แล้วก็ได้
I won't.
เพราะว่าเขาโดนทุบแน่นะฮะ โดนทุบ โดนคาเวอร์ทุบ ไงผมเล่นจนผมจะรู้จักตัวละครหมดแล้ว ถ้าเกิดเว้นไปสักพักผมก็จะลืม
I was thinking we'd go with Alvin Jr. What do you think?
ฉันกำลังคิดว่าจะตั้งชื่อว่าอัลวินจู เนียร์แหละคิดว่า
Rebecca mentioned she'd like to name him Alvin if it was a boy.
ไงอ่ะ
I mean, Rebecca was so out of it she hadn't settled on a name.
I think his parents would have liked that.
ฉันคิดว่า เขาคงจะชอบกันนะ
Yeah,
ฉันก็ชอบแหละ
me too. Alvin Jr. it is.
อัลวินจูเนียร์เป็นไงบ้าง
You like that?
ชอบใช่ไหมชื่อนี้
Well, I think AJ approves.
อู้ ชื่อ AJ ด้วย
What do you got there?
AJ DVD
Because I think I'm all right.
ฉันไม่เป็นไร หรอกนะ
I mentioned it earlier to Bonnie.
Can I change your bandages?
ฉันขอเปลี่ยนผ้าพันแผลให้คุณได้ไหม ทำแผลเลย ครับ
You shouldn't have to do stuff like this.
ไม่อยากให้คุณทำอะไรแบบนี้หรอก นะ
Shouldn't have to do a lot of things.
ฉันไม่ควรทำอะไรหลายอย่างแล้วแหละ
Let's get it over with.
<laughs> โอเค ทำเลยทำ
Hopefully it don't scare this little guy. Or you.
ฉันไม่อยากให้มันทำให้คุณตกใจนั่นเองฮะ อ๋อ เพราะเคนนี่เขารู้ตัวแหละว่ามันแบบแผลไม่โอเคเนาะ ก็คงไม่โอเคแหละฮะ
So how's it look?
เป็นไงบ้างอะแผล
I still gonna be pretty when this heals?
Well, it looks a lot better than it did.
มันดูดีกว่าที่ควรจะเป็นอะนะ
And maybe my modeling days ain't over.
<laughs> แต่ว่า <coughs> โอ้จะทำแผลให้เคนนี่แสบแสบแสบซวงอะ
Don't worry.
ไม่ต้องกลัวนะไม่แย่ขนาดนั้นหรอก มันไม่แย่แต่หน้ามึงโคตรแย่ ต้องทำไงอ๋อ อย่างงี้ฮะ อ้ายผมเจ็บปวดแทนจริงๆเลยเคนนี่ ตามันก็ใช้การไม่ได้แล้วอะ
I'm guessing this is gonna be the shitty part.
So this is gonna hurt like hell.
มันต้องเจ็บมากๆ แน่ <laughs> ต้องเจ็บสุดๆเลยแหละ
Could have lied a little, you know.
<laughs> จริงๆโกหกหน่อยก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่เจ็บเลยมานี้ฮะก็มันต้องเจ็บมากๆเลยแหละ
You need to stop squirming.
ผมยังเจ็บแทนเลยอะ เจ็บบ้าเลย
Yeah, okay. You're right.
ต้องล้างแผลจริงๆฮะ ไม่ไหวจริงๆแต่มันติดเชื้อนะ เคนนี่ขอโทษขอโทษ เคนนี่
Sorry about the language, Junior. You're gonna be tougher than me when you're grown. I'm gonna expect you to be more of a gentleman than I am. Man, does that smart.
He'll be tough, just like his dad.
Oh, Alvin didn't look it. But yeah, that guy had a pair on.
อ๋อ ไม่เชื่อเจ็บเลย
I should have gave myself up.
เอ้ยแผลน่า กลัวมาก
Alvin didn't have to die like that.
เฮ้ยไม่ควรจะ ตาย
I'm gonna think about that
ฉันคิดถึงตอน นั้นทุกครั้ง
every time I look at Alvin Jr. here.
ที่ฉันมองเอวินจูเนียร์ก็เลยคิดว่าเอวินไม่ควรจะตายแบบนั้น
Alvin should be here, raising this boy. It should be him,
เขาควรจะได้เลี้ยง
not
ลูกคนนี้ไม่ใช่ฉัน
The best thing you can do for Alvin and Rebecca
วิธีที่ดีที่สุดตอนนี้คือ
is raise him right.
เลี้ยงเด็กคนนี้ ให้ดีที่สุดนะ
Make sure he's safe.
I intend to.
ฉันจะทำอย่างนั้นแหละ เยดเคนนี่หล่ออยู่นะ แต่ว่ารู้สึกจะ dark มากตอนนี้ <laughs> ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กอีกแล้วก็เควินแม่งจะโคตรเอ้ยเคนนี่โคตร dark เลย อย่าเอาผ้านี้มาปิดได้ไหมขอร้องแหละ แม่งแบบมันโคตรสกปรกอ่ะเหี้ยโอ้ย รู้สึกจะพูดไม่ สุภาพอีกแล้ว
All done.
Thank you, sweetie.
Yep.
Are we ready to go?
พร้อมไปต่อยัง อ๋อ รู้สึกจะสะอาดขึ้นนะฮะ <laughs> ไปเอาผ้ามาจากไหน แต่ก็โอเค
Let's head out.
ดีกว่าไม่ทำอะไรนะเคนนี่เนาะ เพราะว่ามันแบบแผลไม่โอเคจริงๆ <laughs> ก็โอเค หลังจากเราทำแผลแล้วพักเสร็จเราก็เดินตามอาโวไปต่อนะ เผื่อจะเจอบ้าน ก็ควรจะเจอแล้วฮะ เพราะว่าถ้าตามมาขนาดนี้แล้วไม่เจอก็คงต้องปังๆแล้ว <laughs> โอเค ถ้าทาง ผมดูจากอารมณ์ของการพูดของเคเมนไทน์ดูเคเมนไทน์แบบว่าเป็นแบบนิ่งๆขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่มากเลย
What?
พูดอะไร
It? It's what?
อะไรเหรอ
Mean what? The place you're fucking
หมายถึงว่าที่นี่หรือเปล่าที่เราจะไปเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษขนาดนั้น
Is that it? I thought you said it was a house.
ที่นี่ไหนบอกจะเป็นบ้านไง
We're not
อาโวเราไม่ได้จะใจร้ายกับคุณนะแต่ว่า
Just want to know if this is where the supplies are.
แล้วพวก
Is this the place you're
อาหารน่ะอยู่ที่ไหนกัน
Are the supplies
ที่ไหนล่ะ
No, it's at the
นี่มันอยู่ที่บ้านไง
It's still more walk.
เดินไปอีกนิดหน่อย
Some more hours.
ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ
I knew this was gonna happen. This guy fucked us.
ไอ้นี่มันหลอกเรา
Thank you.
Don't mention it.
It's getting dark.
มันเริ่มมืดแล้วล่ะ เราควรจะหยุดพักตอนกลางคืนก่อนไหม
Bullshit.
Relax.
Don't tell me to relax. He's lying. He's been lying this whole time.
อย่าทะเลาะกันสิเอ อ
I know we've been walking all day and we're still fucking nowhere.
Stop fighting.
อย่าทะเลาะกันจีเจนยังไม่พูดอะไรเลยเจนดูดิ เอ้ย
Can we just try and have a
เราอยู่เงียบๆสักคืนได้ไหม
Everyone isn't at each other's throats.
โดยที่ไม่ขัดข้อกันนะ
That sounds nice.
Yeah. <laughs> Yeah, it does.
Oh, shit. Sorry about that. It's all right, buddy. It's all right.
If we're staying, we should scout this place out.
ถ้าเราจะอยู่ที่นี่เราควรจะสำรวจรอบๆนะ
Wait here. I'll go make sure this ain't some walker nest we're locking ourselves into.
Okay. ฉันจะไป ใครพูด ฉันจะไปด้วย
See if you can calm him down a bit.
ไม่นะ ได้อุ้มเด็กแล้ว ไม่อยากอุ้ม เดี๋ยวมันเป็นอะไรในมือเรา เราจะผิด
No, that's all you.
เราจะเอาไปให้ไม้ถือบอกว่าไม้ไม่เอา แลบลิ้นใส่หน้าเด็กเลยเลียหน้าเด็ก <laughs> เกมมันได้น่ารัก เอ๊ะเด็กหยุดร้องเลย
Wouldn't have guessed that'd work.
Me neither.
ไม่คิดว่าไอ้นี่จะทำได้กัน ไม่อยากยุ่งกับเด็ก อ่ะ
Calmed right down for you.
แม่งเด็กน่ารำคาญ
Oh, don't be like that. He's had a rough start. A real rough start. Here, I got him.
เออ เด็กแม่งน่ารำคาญจริงๆก็แหละ
Come on over. It's safe.
ปะลงมาดูได้มันปลอดภัยอะนะอาริโวแหละนี่ไงอาริโวอาริโว